สีฟ้า
ไง สีฟ้ากด apply อ่ะเออ
ระดับนี้ สวัสดีครับทุกคน แปลกใจละสิทำไมมีเสียงพากย์ ไม่ต้องสนใจหรอกครับ บางทีขยันทำก็ไม่ทำ วันนี้ผมกับเพื่อนมาเล่น Content Warning แม่งแจกฟรีผมเลยเล่นกัน มาดูกันเลยว่าจะสนุกหรือเปล่า เฮ้ย สีฟ้าก๊อปปะเนี่ย
เอาเอาอะไรดีวะ เฮ้ย มึงอะก๊อปกูสีฟ้าก่อน เอาอะไรดีวะ
กูสีฟ้านานแล้วนะ
กูฟ้าก่อน มึงเห็นมึงเขียว
ฟัก
เขียวเหรอ กูเขียวเหรอ
เออ
อ้าวเฮียแต่มึงฟ้านะยินหรือกูตาบอดสี
เอ้า เอ้ามึงมึงมึงเพิ่งเปลี่ยนเหรอตอนตอนคืออยู่ข้างล่างเห็นมึงฟ้า
อะไรกูเปลี่ยนนานแล้ว
ถ้ากลัวสีส้มก็ได้
<laughs> ไอ้กูสีอะไรวะกูสีเขียวปะ
เขียวเขียว
ยีกูสีเขียวโอเค
เขียวเขียว
งั้นไปขวยงั้นขวยเขียว
ไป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 
สตาร์ทเกม
โอ้ย
ノンストップで遊びましょう。
เฮ้ยมีกล้องเอ้าไม่แบ่งไม่แบ่งไอ้เหี้ยเอ้ยแปดร้อยไอ้นี่
遊びで。
โอ้ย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 
ไม่ใช่ เรากล้องมาสามอันกูถือมาสามอัน
เอ้ยแบบไร เอามาสาวลุย
กูถือมาสามอัน
สวัสดีครับ
เหี้ยพวกมันแม่ง
ผม
เดี๋ยวมือเดี๋ยวแป๊บนึงมึงมึงกล้องมันมีสองอันไม่ใช่เหรอ
สุดยอด
ผมแอดมิน
ใช่
ไอ้ยิน
ฮะ
กล้องมีสองอันไม่ใช่เหรอหายไปไหนแล้ว
ใช่เหรออ้าว
ผมกำลัง
ตียินหยิบมาสองงานเหรอ
อันนี้อันนี้คืออะไรวะ
ผมแอดมิน จากเพจเลิฟไลท์ชื่อดัง วันนี้
อันนี้คืออะไรอ๋อทุกคนต้องมาอยู่ในนี้มามามา
อะไรเนี่ย โคสเตอร์ดอ
โคสเตโด
ปิดดิ
ปิดสิปิดปิดไงอ่ะ
อ๋อ
ปิดไงอ่ะ
อ๋อนี่
อ๋อปิด
เฮ้ย เราต้องแบบถ่ายมาโป้งเจอผีเลย
ปล่อยกูออกไปปล่อยกูออกไปอ้าว
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
แล้วกูก็จะรีบแล้วกูก็จะรีบหนีพวกมึง
เอ้ยดำดิ่งสู่ชั้นบรรยากาศ
วางกล้องหนี กูจะวางกล้องหนีแล้วก็หนีพวกมึงเลย ด้วยความที่กูเป็น
<laughs>
leader ที่ดี และสถาปนาตัวเองว่าเป็น
เฮ้ยกูเหลือหกเฟรมโหคนละบรรยากาศเลยฮะ
เฮ้ย
อืมไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้ย
ไปกลับกลับขับดีกว่า
นี่มันไม่ Berserk Berserk Berserk
เหมือนกูตอนวาดรูป
เหี้ย นี่มัน
มึงกลัวอะไรวะแค่นี้
เอ้ย
กลัวกลัว
มึงดูดิอะไรอะซี่โครงไก่เหรอวะ
กลัวไอ้ปุนกลัวไอ้ปุน
กลัวไอ้ปุนทำไมอะ
ไอ้ภาพแม่งคนละ feel เลย
เนี่ยเอ๋ย
ยีนมา
อ๋อ
เออเหี้ยคนละฟิวข้างล่างเลย
กูจำได้ว่าผีผีน่าจะอยู่ในนี้
เออ
อยู่ในอาคาร
เออซับกูเยอะกว่ามึงใช่ไหมปุนกูก็ต้องนำดิวะเออ
เออนำไปดิอ่ะนำเลยนำเลย
เออไม่เป็นไรก็ได้จริงๆกูก็อยากให้เด็กแบบช่องใหม่เกิดอะไรเงี้ย
ไอ้กู เออ โอเค
ไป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 
โอเคโอเคโปรโมทห้องเจ็ดซับหน่อย
เออช่องอีซับที่ตั้งปก
ไอ้เหี้ย
ไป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 
เป็น คิริวคาซึมะกำลังนั่งยิ้มอยู่ นี่มันซูมไปตรงหน้าไอช่องนั้นน่ะไปกด
เฮ้ยยิน เฮ้ยยิน
report มันเยอะๆนะ เออ
เฮ้ย
เอ้าเหี้ยควยเอ้ยแ
ไอ้ยิน
อะไร
ม่งโปรโมทได้โคตรดีเลย
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรอะตัวอะไรอะ
เฮ้ยน่ากลัวไม่มีอะไร
เฮ้ย ตกใจ
เอ้ยตกใจ ยินลงไปดิ
ทำไม
ไอ้ยินลงมาก็ดิเอาตากล้อง
เอา
ลงมาดิ
ลงมาดิตากล้อง
เอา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 
กูลงมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูลงมาแล้วเนี่ย
เออไอ้กูกูตากล้องต้องอยู่หลังนี่
แหม
เร็วๆเดินนำหน้าดิถือ
ตากล้อง
ไม่โอ้ถ่ายแบบเอ้ยถ่ายแบบมิสเตอร์บีสไง
กล้องอ่ะ เร็วเร็วกูมี flashlight อยู่สามอันเนี่ยตอนเนี้ย
ถ่ายพวกมึง กูก็เอาไว้กูสิ
ไม่ไม่ให้
เสียงเหี้ยอะไรอ๋อเสียงเครื่องอยู่เสียงเครื่องอะไร
สวัสดีครับ
เอ้ยตากล้องเดินนำนี่
ตากล้องเดินนำจะได้เห็น
อะไรอะ
ไป
อะไรเหี้ยๆไปดิ
กำลังอะโธ่
เรามีออกซิเจนนะเว้ย
แม่ รีบจังเลย
อดตายนะ
เออออกซิเจนจำกัดนะเว้ยเดี๋ยวหายใจไม่ออกตายห่านะ
โอ้ก็รีบกลับดียากเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรทางขวาวะเฮ้ยอะไรทางซ้ายวะเฮ้ย
เสียงอะไร เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
โครงกระดูก
มีกระดูกไก่ มาดูดิมีตัวเหี้ยอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรในห้องอ่ะไอ้ยีนมาถ่ายดิ
เอ้า
อ๋อ อ๋อเหรอต้องไปถ่ายเหรอ
โอ้เฮ้ยอะไรวิ่ง
อะไร
คิดเอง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 
เอิร์ด เอิร์ด เอิร์ดใจเย็นเอิร์ดใจเย็น
ไอ้ยีนอยู่ไหนก่อน
อ๋ออยู่
ไม่รู้
ยีนมาห้องนี้ไอ้ยีนมาห้องนี้
โอ้โทษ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  เฮ้ยรีบรีบเมื่อกี้ ลืมลืมปิดแก๊สลืมปิดแก๊สเดี๋ยวบ้านไฟไหม้
มึง
เร็ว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 
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่โครงหมู
เฮ้ย
ไอ้ยีนเข้าไปในห้องได้ยิน
ไม่เอา
ยินเข้าไป
ขวาทางขวาไปถ่าย
ยินเข้าไปดูนี่นะ ไปดูดิตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไปดูดิ
ไปถ่าย
ไปดูไปดูไปดู
ขวาเหรอ
เออไปดูไปดูนั่นน่ะ
กูอยู่ข้างมึงเนี่ยมึงเดินไปดิ
อ๋อขวา
เออ
เนี่ย
ทางนี้
ไม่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 
ไม่ใช่
เออ
เนี่ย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 ตัวเหี้ยอะไร มาดูนะฮะวันนี้สารคดีอ้าวเฮ้ย
เปิดดีเปิดดี
แป๊บนึง มึงอยู่นิ่งๆก่อนดิอยู่นิ่งๆก่อนดิ
อ้าว
ไหนตัวอะไรไหนมึง
ตัวที่อะไรมันเดินอยู่ข้างบนวะ
อ้าวเดี๋ยว
อะไรตัวอะไรข้างบนมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงได้ยินเสียงตีนไหม
ไม่กูปิดเสียงเกม
ไม่ดิน <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
ยีนมา
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไร เดินอะอะไร
Let's go oh yeah yeah oh yeah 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 ที
เฮ้ย
วี Man
เฮ้ยเฮ้ยประตูเปิดเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้พ่อมึงหนีเหรอ
สปริงเกอร์แมน
อะไรคือสปริงเกอร์แมน
อุ้ย เอฟ พี เอส drop มาก
ไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่
ไอ้อยู่อยู่กูไปแล้วเอ้าเหี้ย
ใครจะอยู่ก็อยู่
stamina หมด
อู้
โอ้ยไฟฉายสามอันมันดีอย่างนี้นี่เอง
เหี้ย โอ้ยเหี้ยเฮ้ยพอคราวนี้ตากล้องแม่งนำหน้ากูเลยสัตว์
อ๋อมันก็ต้องมีบ้าง
โอ้ยกลับแล้วกูกลับแล้วกูไม่อยู่แล้ว
ฟิล์ม something scary ก็ก็น่ากลัวอยู่นะเอ้โอ้จริงๆก็ไม่น่ากลัวหรอกต้องลงไปอีกรอบ
เออ
มันลงมาใต้ดินเหรอเนี่ย
เออ
ใช่
Deep Dark Fantasy อะลงมาไม่
ไม่ ไม่รู้ Undertale มั้ง
เฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้นไปขึ้นข้างบนไหม
เอ้ย เอ้ย
อะไรปุน
เออ
ไปดิร้อยเหี้ยอะไรอ่ะ
โถส้วมแมนนี่สัตว์
ไปดิ กูอยู่ safe zone ก่อนแล้วใครจะอยู่ก็อยู่
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูจะถ่ายไม่
กูไม่อยู่แล้ว
เปิดดิเปิดดิ ไปถ่าย
ไปอยากถ่ายก็ไปไอ้เหี้ยไปคนเดียวนะไปดิ
ไปดิ
ซูมซูมดิซูมดิ
ตากล้องมึงนำดิ
ไป
ตากล้องมึงนำดิ
ไป
ซูม
ตากล้อง
เออกล้องนำ
ตากล้องไปดิตากล้องไปดิเดินไปเนี่ย
ไป
ซูมอยู
ถ้ามึงไปเดี๋ยว่กูไปด้วย
ตากล้องไป
ซูมอยู่
ซูมอะไร
ตากล้องไป
ไปซูมซูมต้องไปดูใกล้ๆมันถึง
ตากล้องไปตากล้อง
เนี่ยเขาเรียกว่า first impression ไอ้สัส
โอ้
เฮ้ยกู drop กู drop กู
ไม่มีมันหรอไม่มีมันไม่มีมันไม่มี
drop ไอ้นั่นมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยเรายังไม่ได้
เมื่อกี้เพอเพอเจอ เมื่อกี้เพอเจอไป
เราไม่ได้สักวิวเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้ได้แล้ว
เราไม่ได้สักวิวเลย ได้เหรอ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไอ้ยีน
เออเมื่อกี้กูถ่ายพอดีเลยถ่ายพอดีเลย
แล้วแล้วทำไมมันศูนย์นับสามพันสามพันเคอ่ะ
มันน่ากลัว
เออมันน่ากลัว
ไอ้ยีนยังไม่ได้เลย
เออเนี่ยยีน
เชื่อมึง
ไปไปไป
เรายังไม่ได้เลย
ไม่เชื่อว่ากูเจอของจริงมึงก็มาเล่นเองเลยสัตว์ไอ้คุย ยากที่อะไรข้างหนาเหี้ยไม่แค่คนดูเสียงเรื่องมากไอ้สัตว์
ไปไป
ไอ้สัตว์ กูเดินกับมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
มามามา
งั้นเดี๋ยวกูรอปิดประตูแล้วกันนะ
ไอไอ ไอสปริงเกอร์แมนมันในเนี่ย
อะไร มันมันวิ่งไล่เราอ่ะแล้วมึงได้ถ่ายไปไหมเนี่ย
ถ่ายดีถ่ายดีกูถ่ายตอนมันวิ่งไล่เลยอะ
แบตเตอรี่กูหมดไปแล้วอันหนึ่งว่ะ
อืม ไอ้เหี้ยเอ้ย
ฟิล์มฟิล์มเหลือหกแปดเนี่ย ว่ากูไม่รอดนะ
ไอ้สัตว์เดินป่า เดินป่ากับน้องยีน
หอบ
แต่นี่ไม่ใช่
เฮ้ยข้างหลังมีตัวไอ้ยีข้างหลังมีตัวไอ้ยี
สยาม เฮ้ยถ่าย
โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ
It's my just uh oh baby you're just uh oh baby
<laughs> เหี้ยคนทุเรศ
ข้างหน้าก็มีอีกตัว
<laughs>
โอ้เอ้ยยีนมาถ่ายตอนนี้ดีกว่ายีน save save ตอนนี้ save เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยงปีเตอร์เต่า
เหี้ยหอยทาก
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับ ใคร อ้าวกูค้าง หากไม่รักไม่ต้องไปตาม
ไอ้เด็กเหี้ย
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้น
โอ้กูด้วย ไม่ต้องขึ้นตามมานะไอ้เหี้ย
โอ้ยนะ อย่าเปิดนะไอ้เหี้ย
น่ากลัว
ไปไปไป
กูว่าพวกเรา
ขึ้นห้องเลย
ไม่สนและเรื่องมึงมาดูเองแล้วกันคนดู
เออไอ้เหี้ย
เออ
มี part สองต่อนะ คลิปนี้เป็น part แรกนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม Please subscribe.